คนลาวเสียงแตกเป็นสองฝ่ายหลังจากที่ตั๊กศิริพรดารานักร้องชื่อดังของประเทศไทยได้มาฮ้องเพลงแก้บนอยู่วัดชื่อดังแห่งหนึ่งในสปปลาวจนได้กลายเป็นกระแสดราม่าในสังคมลาว ซึ่งเรื่องนี้เองก็ได้กลายเป็นกระแสดราม่าอย่างทันทีในโลกสังคมออนไลน์ของสปปลาวหลังจากในวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันยี่สิบสามตั๊กศิริพรดารานักร้องและพิธีกรชื่อดังจากประเทศไทยได้เดินทางมาเยี่ยมยามสปปลาวและในระหว่างการเดินทางมาสปปลาวในครั้งนี้เพิ่นก็ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอผ่าน TikTok ส่วนโตของตนที่แสดงให้เห็นว่าในคลิปวิดีโอแม่ตั๊กกำลังฮ้องเพลงในวัดศรีเมืองนครหลวงเวียงจันทน์สปปลาวโดยในวิดีโอดังกล่าวก็มีคำบรรยายว่ามาฮ้องเพลงให้แม่ศรีเมืองฟังมื้อนี้ที่วัดคนหน่อยหลายพอบ่แม่นวันศีลตั๊กเกรงใจคนที่มาไหว้พาเซียนกันแต่ตนก็ได้ขออนุญาตกับทางเจ้าอาวาสก่อนที่จะฮ้องเพลงคนสปปลาวใจดีและน่าฮักที่สุดพร้อมกันนั้นก็มีแฟนเพลงชาวลาวก็มาขอถ่ายรูปนำแม่ตั๊กอีกด้วยและต่อมาเพิ่นก็ได้โพสต์ตืมว่ามากราบไหว้แม่ศรีเมืองเมื่อสามปีก่อนแล้วก็ได้ขอพรนำแม่ศรีเมืองซึ่งเพิ่นก็ได้เมตตาเลยอยากมาขอฮ้องเพลงให้เพิ่นฟังแต่เนื่องจากสภาพโควิด สิบเก้า เลยเฮ็ดให้บ่ได้มาหาเพิ่นพอมาปัจจุบันมีโอกาสก็เลยมาทันทีและขอขอบใจบรรดาญาติโยมอยู่วัดทุกคนน่าฮักหลาย ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าแม่ตั๊กได้อธิบายว่าการมาฮ้องเพลงในวัดศรีเมืองในครั้งนี้แม่นเป็นการมาแก้บะแก้บนที่ตนได้เคยขอไว้แต่จะได้ก็ตามหลังจากที่คลิปวิดีโอดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ออกมาในโลกสังคมออนไลน์ก็ได้เฮ็ดให้มีหลายสื่อสำนักข่าวทั่วสปปลาวต่างก็ได้เผยแพร่ออกมาให้คนลาวได้รับรู้แต่กลับมีเพียงหนึ่งสื่อสำนักข่าวลาวที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างอย่างชัดเจนโดยเพจดังกล่าวมีชื่อว่าเพจโทรโคงซึ่งเป็นเพจชื่อดังอันดับต้นๆของประเทศลาวโดยเพิ่นก็ได้โพสต์เอาไว้ว่าขอให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องลงมากวดสอบกรณีนักร้องไทยชื่อดังมาใส่เครื่องเสียงฮ้องเพลงดังอยู่วัดศรีเมืองเบิ่งแล้วเห็นว่าบ่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง และหลังจากที่ทางเพจโทรโคงดังกล่าวได้มีการออกมาตอบโต้กับการมาฮ้องเพลงแก้บนของแม่ตั๊กในครั้งนี้ก็ได้เฮ็ดให้คนลาวจำนวนหลวงหลายในโลกสังคมออนไลน์ก็ต่างออกมาคอมเมนต์เสียงแตกเป็นสองฝ่ายโดยมีส่วนหนึ่งก็เห็นดีกับเพจโทรโคงว่าการกระทำของแม่ตั๊กแม่นบ่เหมาะสมที่จะมาฮ้องเพลงในวัดและบ่มีการนุ่งถือที่เป็นระเบียบเรียบร้อยบ่มีการนุ่งสิ้นอย่างที่ควรจะเป็น แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนลาวจำนวนบ่น้อยที่มีความคิดเห็นแตกต่างกับเพจโทรโข่งและคิดว่าบ่ควรเอาเปรียบนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นดาราชื่อดังมาท่องเที่ยวบ้านเฮาที่ยิ่งจะเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวลาวโดยเฉพาะมันมีหลายครั้งแล้วที่มีนักท่องเที่ยวไทยมาเที่ยวลาวแต่กลับประสบพบเจอกับเหตุการณ์หลายอย่างที่บ่ควรจะเกิดขึ้นบ่ว่าจะเป็นการเก็บเงินที่หลายเกินไปหรือว่าการปรับไหมนักท่องเที่ยวไทยอย่างบ่มีสาเหตุจนเฮ็ดให้คนไทยหลายคนบ่อยากมาเที่ยวลาวอย่างที่เคยเกิดขึ้นในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม จากคำเว้าของประธานมวยลาวก็เฮ็ดเอาจำนวนนักท่องเที่ยวไทยหลุดหวบอย่างน่าตกใจและด้วยเหตุนี้เองจึงเฮ็ดให้คนลาวจำนวนหลายออกมาต่อต้านกับเพจโทรโข่งในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์ของชาวลาวบางส่วนนำกันซึ่งคอมเมนต์แรกเพิ่นก็ได้กล่าวว่าเรื่องซ้ำนี้ก็ผิดเสยลาวบอกละเด้ว่าขออนุญาตแล้วอีหยังก็เป็นดราม่าไปหมดแฮ่งสิเฮ็ดให้ประเทศเขาบ่อยากมาเที่ยวลาวเฮาโอ้ยจังแม่นอยู่ยากกะดอปานนั้นตอนฮับนักท่องเที่ยวถ้ามันเป็นแนวนี้แล้วไผสิกล้าเขามาเที่ยวลาวเขามาแก้บนซื่อๆขอหยังก็จำเป็นต้องแก้บนใจกว้างขวางแน่เขาฮ้องให้แม่ศรีเมืองฟังถ้าแม่ศรีเมืองบ่มักแม่ศรีเมืองก็สิบ่ตอบคำขอเลาดอกแม่นความเขาเป็นคนดังเขาแฮ่งสินำพาคนต่างชาติเขามาเที่ยวลาวหลายขึ้นแต่ซุมเจ้ากลับไปเว้าให้เขาแนวนั้นมันก็ดีแล้วเด้ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวลาวที่มีนักฮ้องชื่อดังขนาดนี้เขามาเที่ยวบ้านเมืองเฮาบางทีเราอาจจะอธิษฐานบาบนไว้สำเร็จแล้วงานใดงานหนึ่งจึงได้มาฮ้องเพลงถวายเพิ่นซุมเจ้าก็อย่าฟ้าวพากันตีราคาไปในทิศทางที่ลบหลายคือบางคนบะบนฟ้อนถวายบางวัดก็ยังมีเมื่อสำเร็จงานนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอันนุ่งส่งขายาวเข้าสถานที่ต่างๆคนลาวก็นุ่งคือกันยุคสมัยนี้ขอยยังว่านุ่งได้แต่บ่สั้นเกินไปคิดกว้างๆแน่จักหน่อยประเทศลาวกะสิเป็นคือกับเขมรเพราะคนไทยเขากำลังหลั่งไหลมาเที่ยวลาวเฮาอย่าเฮ็ดให้ปัญหาเพียงเล็กน้อยมาเฮ็ดให้คนไทยแบนลาวเฮาคือกับเขมรแม่ตักเพิ่นสัญญากับแม่ศรีเมืองว่าถ้านางสำเร็จเวียกงานแม่ตักก็ต้องจะกลับมาถวายฮ้องเพลงให้แม่ศรีเมืองฟังลองเข้าไปเบิ่งใน TikTok และพวกเจ้าจะเข้าใจแม่นแล้วบางคนกะด่าลาวลูกเดียวโดยที่บ่ฟังเหตุผลสุดท้ายก็มีดราม่ากันมีการผิดกันของคนสองประเทศมันก็ดีแล้วถือว่าเป็นการโปรโมทบ่อนท่องเที่ยวลาวพอแม่ตักเล่าถือว่าเป็นดาราดังคนหนึ่งในประเทศไทย คนระดับแม่ตักที่มีชื่อเสียงโด่งดังขนาดนี้ เล่าหูจักความก่อนแล้วว่าก่อนสิเข้าไปก็ต้องได้ขออนุญาตกับเจ้าหน้าที่อยู่ในวัดก่อน บ่แม่นไผสิบ้าอยู่ดีๆมาให้โทรลงให้คนมาด่าตัวเองดอก เพจโทรโข่งจังแม่นมีความคิดที่หลาหลังหลาย นักท่องเที่ยวไทยกำลังหลั่งไหลมาบ้านเฮา บ่ควรสร้างกระแสประเด็นแตกแยกแบบนี้เลย ซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวลาวที่ต่างก็แห่กันออกมาโจมตีตอบโต้กับเพจโทรโข่งที่กำลังพยายามสร้างความแตกแยกจากปัญหาเล็กๆน้อยๆที่มีเหตุผลและสาเหตุเพียงพอแต่เพจดังกล่าวกลับอยากสร้างกระแสความแตกแยกของคนลาวและคนไทยอย่างบ่มีเหตุผลที่เพียงพอ แล้วสำหรับทุกท่านที่กำลังรับชมเดมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์ในกล่องคอมเมนต์ได้เลย
เสร็จสิ้นภารกิจแล้วค่ะ อ่าจากที่ที่ภารกิจ อ่า ที่พี่ตั๊กได้อ่ามาขอความเมตตาเนาะ จากเอ่อ เอาละความร้อนทำให้กูงงไปหมดแล้ว
แม่ย่าศรีเมือง
เออเออมาขอความเมตตาจากแม่ศรีเมืองแล้วก็
ท้าวเวสสุวรรณ
แล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็รับปากท่านว่าจะมาร้องเพลงให้ท่านฟังก็เสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วนะคะ ทั้งสองที่เลยนะฮะ ก็ตอนนี้อ่ะ หลังกลับแล้ว ปิกบ้าน